เอาน้ำจ่าได้แล้วโล
Sorry ass D J.
โอ้โหครับสวัสดีครับโอ้ยบังจ่าทำไรบังจ่า บังจ่า เฮ้ยบังจ่าชิงกับบังลั่นเหรอ เรียบร้อย โอเคทุกคนเราในเมื่อเราพบ หมายแล้วทุกคนเราไปสำรวจกันต่อมาดูว่าเราจะได้เพิ่มอีกไหมฝากกดไลค์กดแชร์และตามมาดูกันเลยน้องบังจ่าหลวดลงน้ำแล้วชิงกับบังลั่นนู้ มีอะไรไหมทุกคนสวย ไปต่อเลย กูชาบังลั่นหน่อยเนาะตักดีเนาะ เล่นขอบนี้เลยน้องบังลั่นจ่าเนาะ เฮ้ยตรงนี้ปลายังว่ะ อืม
อ๋อตะกี้เลยบังเหยียดตะกี้บังเหยียดเลย
มันออกมาจากนี่ไง ไหนที่ หันหน้าหันหน้าโลเก็บก่อนไม่ปือเก็บก่อน
ตะกี้มันเก่งกว่าบังเหยียด
เก่งเหรอเอาเมียก่อน ใช้ได้อยู่ สกี้มันเก่งกว่าไหนมั้งเจ้าวะ
ตีเรื่องกับบางจ่าเลย
ปัดรูเลยไหม
ไม่รู้ว่ามันเป็นร่องร่องลึก
ได้อยู่ก่อน เก็บไปก่อนไปใส่ให้มันผสมพันธุ์กัน บังจ่าลุงไม่ทำไม หน่อยหน่อยไม่ไม่ไม่ไปต่อบังจ่าบังนั่น
ไปต่อมันยังไม่ไหวนู้
นู่นเราไปอ้อมทางนู้นเลยไป เราเจอแล้วไม่ต้องกลัว
เราเจอแล้ว อย่าทุเลยทุกคน
เริ่มคึก เริ่มคึกแล้ว
กินก็ตัวใหญ่
นู่นไปถึงนู่นแน่เลยมึงเห็นป่ะเนาะ
เดี๋ยวเชื่อมามานะปีนี้มา
มันเลยปีแล้วไม่มีเลยเนาะ
ปีแล้วไม่มาทุกคน
ขอบนี้นะมีมึงจ้าเนาะ ไปทุกคนลงเลยดิ ขอบนี้มีรุ่น
หมดได้แบบนี้
ป้าบเขาให้
มีไหมเหรอ
อืม โอ้ล่อมึงจ้านะปืด ลูกจนห่วง
จนทุกคนตกใจไปได้ ละเอียดลองดอกนะทุกคน
อร่อยโอ้มันลันตุปีกบแล้วหน้าครั้งแรกแล้ว
สมบูรณ์ปากแล้ว
มันลันว่าพื้วะไม่เคยโดนปีกบ
สมบูรณ์ปากแล้วนั่น
โอ้บังเจ้าจริงไหมทุกคนเออ เงียบไม่ยอมเดินนำหน้าก่อน มีใครมาชนก่อนเราแล้วบ้างวะ โอ้ขอบนี้ไม่เท่าไหร่ดิบังเจ้า หรือว่าไม่มี
ลงน้ำบ่อยไม่ได้พี่
ตรงนี้มีไหม เลือกแล้วลงเลย
แสบทุกเลือดเร็ว
ไม่มี แถวนี้น่ามีนะ
น้ำมันตื้นนะเห็นนะ
เออนี่
ฟังฟังอยู่
ในลงไหนดิ เข้าไปเปลือยทางเนี้ย เข้าได้ เกี่ยวตะเบือไง ขึ้นได้มาเลยไหม ย้าย ไปต่อทุกคนนู่นฝั่งนู้นป่าปักบุ้งไป มาเลยดิ ฝั่งนู้นเราได้มาแล้ว มึงเห็นว่ามันน่ามาอยู่ฝั่งนี้มึงเจอ ไม่แน่ มีไหมวะ หาเรียบร้อยน้ำตื้นน้ำแห้งหัวลง มึงจ้าไม่ได้ ไม่มีที่ช้อนมึงจ้า หัวลงแล้วย้ายมา ไปต่อเลยทุกคน เราไปลุยๆกันยาวๆวันนี้ เราเอาบ่อไหนก่อนบ่อนี้ก่อนดีกว่า
มีสามนาทีนั่นแหละ
บ่อไหนบ่อไหน
สี่นาที
มึงจ้าบ่อไหน
ได้พี่
หาการมาเตอร์ก็รับได้ บ่อนี้ก่อนทุกคน ลุยเลย
เหลี่ยมเหลี่ยมเล็กเดียวเราได้มาเน่นเลยมาดูเหลี่ยมนี่เรา
เอาเลยนะ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม เล่มึงจ้าว่าได้พังจึงมาเนาะ
เออเลยดิเหยียดขึ้นน้อย
ไม่ได้กลัวเห็น
อ้อ อ้อ เรียบร้อย
ถูกร้อนเลยไหม
ถูกก่อนเลย
หรือว่าใครมาหลังก่อนแล้วเงียบแล้ว
ห้า
หน่อยโอ้รอรอแม่รอแม่ แม่นี้ทุกคน
มันจะกบแม่มันได้
แม่นี้ทุกคนเลยนี่แม่งกะเลยเอ้ยแมงมุม
ยังมุมจะกบ
นี่ทุกคนแม่โล เก็บก่อนเก็บก่อนพ่อมันตัวใหญ่ลงเจอ
พ่อมัน
นั่นได้ไหม
ห้าขวดนะ
ทุกคน ไม่มินมึงจะอย่างไรว่ามินหอม ได้ได้อยู่ ได้ได้ฮะ พูดไหม โอ้ล่อลูด ลูดบังจ่าดำปื้ดเลย ฮือลุดลาวไหน ล่อเมีย ล่อล่อเห็นเมียมันพูดเลย
เออสีมันพูดเลย
อืมทุกคนดำปื้ดเลยล่อ
เลยแบบ
อืมพาไป เต็มบ่อแน่ปีนี้เนาะ สวยไปโต
นี่คือตังค์ใครห้าบาท
หน่อย
ตั้งเวล
โอ้เล็งมาทัดตังตรงนี้เลยบังเอียดแน่นอน เพราะเพราะบังเอียดมาคนเดียว แต่แม่งจ้ะ อะไรจัดเลยมึงงั้น
อืมทำขึ้นมาแล้วเนี่ยก็พูดเลยพูดยังไงเลย
ว้าผู้เมีย ว้ามึงจ้าเมีย
เอาเมียเราเมียย่อย
ผู้พือเลยนี่เราตัวเกนะ
โอเคเอาก่อน
ทุกคนดูดู นี่พาชมนี่ชมกับหม้อได้เลยมึงจะบางละเหนือนี่ตั้งในน้ำดิ
อืม
เออนี่อืม
อืมเด่นดำปืด
โอ้โห
นี่ลูกตังเอาเอาลูกตังกลับไปกัน
เมียตัว ไหน
ตั้งเวลเห็นไป
โอ้โหเมียตัวใหญ่ของนั่นเลย
เอาลูกตังลงเหรียญนึง
นี่ใช่เพราะว่ามึงเห็นมานี่ ห้าบาทไว้นี่ไม่เอา เออ เจ๊มาเอาหลามึงแก มึงเห็นจี้ไปตัดหน้ามึงจ่าแล้วนี่มึงนั่น
ไอ้พูดเออ
ใช่ใช่เพราะมึงเห็นเคยได้ตัวสวยข้างหน้านี้ไง
เหยียบตัดหน้าไปแล้วพูด
ใช่
เหยียบตัดหน้าไปแล้ว
ให้มา ให้มึงจ่าเล่นตัวนั้นวางไหมเพื่อน เพราะเราน่าจะ
ตัดหน้าไปเลย
นั่นน่ะฮันน่า
น้อยน้อย
ฮันน่า ฮันน่าฮันน่า
อ่าปูเลย
ครับผม เฮ้ยเป็นไงวัยรุ่น
ปูเลย
โป้ปือเมีย
เมีย
เมียเมียไม่รู้เมียโป้ใส่ก่อน
วิ่งเหรอ อืมเอาไป
เก็บต่อเฮ้ยไม่รอให้หมดอ่ะอย่างนั้น
ยังเลย
รอให้หมดเออ
ว่าไอ้หมัดกวดมันเหยียดว่ะ
ใช่ หาประกาศครับผม
ปั๊บชิม
เงียบหาร่มครับ
ปั๊บชิมฮึมึงเหยียด นี่นี่นี่
พอปันไหม
นี่
พอปันไหม
นี่
อร่อย
หลงเมียนะ
หล่อเมียทุกคน
เป็นเมียโอ้โหตกใจเลย
พ่อมันที่หาพ่อมันที่
เมียนั่น
แน่บังแกนี่ทุกคน เต็มมือไปเมีย หรือว่ามันอยู่กลางๆจ้ะ
ได้ลูกตัว
โอ้โหเต็มเต็มเลยนี่ เต็มที่เลย ตรงนี้มึงเห็นว่า
เนี่ยเดี๋ยวนี้เรา มาน้ำอีกเนี่ย
บ้านน้ำบินโอ้ยมึงเจาะ อะไรมึงเจาะ หันน้ำจ่าได้แล้วโอ้โห
โอ้ยสบาย
มึงลั่น นอน
ปลากัดยักษ์
ปกชัก
ยักษ์จริงจริง
เอาไหมเอามึงลั่น เอาเอา
ปลากั้ง
เอาไหม มึงลั่นจะเอาเบอร์ หันน้ำไปแล้ว
วิ่งมาแล้วเหรอของนั่นหรือ
ไปจะวางไป
วิ่งมา
ครับ
ยังไปเมียเยอะเยอะเหยียด
ไม่รู้น้องเล่มจ้า เผื่อพบน้องไงที่
หน้ามึงเหยียดหลายรอบ
หันน้องมึงจ้า
ใจ
ให้พบฟองก่อนนี่มึงจ้าเนาะ โอ้มึงเห็นไม่พบเลยพบมึงจ้ามา
อ๋อนั่นตรงนั้นจริง
จริงเนี่ย
เออเจ็บเจ็บได้เหรอ
เออไม่พบเลยมึงจ้า
ยำเลยเดียน
ไหน ฮะโอ้ย ตรงเนี้ย
กูไปแล้วตัวเดียวว่านี่มึงเหยียดยังไงพี่
ไหน ว้า
ดูเมียตัวตัว
เหมือนเหมือนหมาใช่เลยเนาะ
เออมันเมียมาเฉย
อืมทุกคนเมียลอยนี่
อืมเลย
ไปต่อ
ผู้เป็นหน่อยวะ อยากดูผู้ตัวเติบๆมันทุกคน
ไม่รู้ทุกคนเมียไม่เมียไม่รู้มึงรันดู เต็มแน่ ทีนี้ถ่ายได้ใช่ไหมนั่น ช็อตเด็ดให้เขาโชว์ก่อนเลย ไปเลย
ไปเลย
เออไปเลยตรงไหนมีปลาไปตรงนั้นเลย บังเอียดเบื่อแล้วตรงนั้น
ว่าเป็นเมียหาผู้ดิ
บังเอียดอยากได้
อยากได้ผู้
ที่ใหม่ๆเลยตรงนั้น ฮะ ใช่ ใช่ใช่
ไม่ชอบเรือ
อันไหน
นั่นน่ะไม่ชอบเรือ
ไหน ฮือปลากัดไม่ชอบสีเขียวฮือ
ไม่ชอบสีเขียว
ฮือมึงนั่น ไม่ชอบสีเขียว
เมียแล้ว
เงี้ยเก็บอย่างเดียวเมียไป
เมียใหญ่ไปทุกคน
ไปต่อ
พูดกันอย่างนี้
โอ้โหโอเคปิดคลิปเดี๋ยวเราเปิดคลิปใหม่ละทุกคน ว้า
ไม่ชอบสีเขียว
ว้าผู้เมีย
ไม่ชอบสีเขียว
ผู้เมีย
ไม่รู้น่าจะมีพวกรักตัว เก็บให้หมดเลยมึงเหยียด
อัลลอฮ์เมียพี่ด้วยให้ตายเถอะหยัดเลยนะ เชิญใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาก่อนเก็บเต็มถาจะไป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 เป้ง